ใดก็ย่างเข้ามาที่แรกเจ๊
มันเป็นสั่นๆ
สั่นเลยบ่
จ้า สั่นสั่นสั่นในตัวเฮานี่ล่ะ เป็นสั่นๆ วับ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  แล้วก็เลยไปขอพรเพิ่น พอไปขอแล้วแล้ว มันก็เลยเกิดอาการสั่นขึ้นเลย สั่นขึ้นแล้วมันก็มาลง มาลง พอลงเสร็จแล้วมันก็แบบที่เห็นนั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
ลงมาแต่ละเที่ยนี่ก็ยังบ่ทันเซาสั่นอยู่ ยังเมื่อยอยู่ค่ะ
แต่ว่าในความรู้สึกของเจ๊น่ะ เป็นเลขตัวใดก่อ
เป็นเลข 080
080
จ้า
อ๋อ เจ๊ตู่คือตีถืก เจ๊ตู่คิดว่าสิเป็น 080
จ้า
คิดว่าอยู่ แต่ว่าตอนนั้นเจ๊บอกว่าให้เอาเก้ามาใส่นำ
จ้า ให้เอาเก้ามาใส่หลักร้อยนำ
980 จ้า หรือว่า
980 808
หรือว่า 080 ไปจั่งซี้บ่จ้ะ
แม่นค่ะ
ไปแต่ละหม่องนี่จะเป็นแบบนี้บ่ค่ะ
คันไปหาอยู่ปู่อือลือจะเป็นค่ะ แล้วก็ปู่ศรีสัตนคา
ศรีตัดนาคราช
จ้า จะมีอาการแบบเดียวกันนี่
แล้วก็อันนี้ปู่ดำแสนสิริจันทรา
จ้า
จ้า ก็คือมีอาการแบบนี้
จ้า
ว่าแต่ไปหาเพิ่นแสดงว่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นแม่นบ่คะ
ค่ะ อย่างปู่อือลือก็เคยฝันเห็นเพิ่น เมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ว่าแม่ย่าน่ะมาตาม มาให้ไปกราบปู่แหน่
ค่ะ
แล้วไปกราบแล้วแล้วปู่เพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภมา ไปสองเที่ยวเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภมา
ค่ะ
ไปสองเที่ยวสามเพิ่นก็ให้มาอีก
ค่ะ
ออกตลอดหมดมื้อ เลข 5005 นะคะ
อันนี้คือว่าอันที่ว่าเจ๊เพิ่นให้อยู่ตอนนี้คือเป็นฮานอยหรือเป็นไทย
เป็นไทยค่ะ
ไทยบ่
เป็นไทยค่ะ
จ้ะ
แต่เฮาสิกันฮานอยกันลาวไว้ก็ดี
ค่ะ แต่ว่าเจ๊อยู่หนองบัวเนาะ
จ้ะ
หนองบัวลำภูค่ะ
จ้ะ
เดินทางมา คือได้โชคนำเพิ่นแม่นบ่จ้ะ
ได้มาสองสามงวดแล้วค่ะ กับ
ได้มาสอง อาจารย์น็อต โอ้ ได้นำเพิ่นมาสองสามงวดแล้วเนาะ
จ้ะ
ถือว่าเป็นเอฟซี
จ้ะ ก็ติดตามเพิ่นมาแต่โดนแล้ว
จ้ะ
แต่ว่าหากบ่มีโอกาสได้มา มีโชคมีลาภก็ได้มานำลาวสองงวด มื้อวานลาวเนาะ ก็เลยได้นำเพิ่น 3773
ค่ะ
แล้วก็ 4664 ก็มาได้นำเพิ่น
ค่ะ
แล้วก็ลาวอีก 1991 ก็ได้นำเพิ่นอีกนะคะ
ค่ะ ได้นำเพิ่นหมดตัวนี้
จ้า
เทิงลาว เทิงไทย เทิงนอย
จ้า
มีโชคนำอาจารย์น็อต
จ้า
แสดงว่างวด
ตั้งแต่ 02 น่ะเห็นอยู่ดอกก็เฮ็ด ก็เบิ่งไปพอผ่านๆ ไปก็คิดว่า มันสิบ่ถืกไปเอาแต่ 60 96 คือลาวว่าน่ะ
<laughs>
ไปตัดออก
ตัดออก
จ้ะ
02 กับ 44 อัน 46 นั่นเขาเจ้าตัดออกเนาะ
จ้ะ จ้า
แต่ว่ารอบนี้ลาวบอกว่าห้ามตัด
จ้า
ขอร้องอย่าตัดออกท้อ ระวังสิเด้
จ้า
รอบนี้
อาจารย์น็อตลาวก็บอกว่าบ่ให้ตัดออก ก็เลยบ่ตัดจักเทื่อ ก็เลยเลขธูปเลขที่อาจารย์ลาวให้มา
เปิดน้ำแล้ว ก็คือ เจ๊บัดทีนี้เฮา
จ้า
เลขธูป
ก็เลยได้ตลอด
ก็เลยได้นำอาจารย์ตลอดเนาะค่ะเนาะ
แต่หากบ่ได้บ่หลายดอก
แต่หากบ่
5 บาท 10 บาท
ก็บ่คาดคิดเด้เนาะว่ามาฮอดปู่เพิ่นสินั่นโลด แสดงว่าเฮาเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเนาะเจ๊
จ้า
ตัวใดก็ย้ำให้จักบาทแหน่
080 แล้วก็ 808 แล้วก็ 908 นี่ล่ะ
โอ้ มีส่ำนี้ แต่ว่าเป็นสามตัวหมด สามตัว
สองตัวก็คือมีแต่ 08 80 แค่นั้นล่ะ
เท่านั้น
จ้ะ
โอ้
ที่เพิ่นย้ำอยู่ในตู้
แต่มันก็ตรงกับเลขอาจารย์
ที่ย้ำสุดก็คือ 08 80
เพิ่นย้ำสุดเลยแม่นบ่จ้ะ แสดงว่ามันตรงกันกับเลขอาจารย์น็อต สงสัยสิได้เน้นเลข แต่ว่าก็เม็ดเดียวของเราเด้ล่ะ 08 นี่ก็ได้ เม็ดเดียวของอาจารย์น็อตเลยเด้
อันเลขคำนวณของเจ้าของก็ได้ 008
บ่
จ้ะ งวดว่างหันได้ 246
ได้ลงกลุ่มอยู่บ่
บ่ได้ลงไว้ในกลุ่มเลย
คือบ่ลงให้เขา
จะลงให้แต่รายส่วนตัวส่วนใหญ่แหม ผู้ใดขอมาก็สิบอกไปว่าเลขสูตรเจ้าของ คือ 2 ปีแล้วเด้บ่หลุด ถ้าบ่มาสองตัวมันก็สิมาตัวหนึ่งนะคะ บ่บนก็ล่าง
ค่ะ
สูตรที่อันพากันที่เจ้าของเฮ็ดอยู่นี่
ค่ะ
จะเข้าตลอด มัน 2 ปีแล้วแต่บ่ทันได้หลุด บ่มา มาสอง งวด 46 นี่ก็มา มาสองตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
246 บวกได้นะจ๊ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้งวดอันมันออกไอ้ 53 มันได้ 953
ค่ะ
ได้ 953 ชุดออก 15 นั่นก็ได้ แต่เจ้าของหังมีแต่เฮ็ดซื่อๆ บ่ใครซื้อ
คันเฮาเฮ็ดแล้วเฮาซื้อว่าติ
จ้ะ
จ้ะ ซั่นก็ดีเนาะค่ะเนาะ
ซื้อก็บ่ใครซื้อหลาย ซื้อตัวละ 20 บาท ตัวละ 50 บาท
จ้ะ
เพราะว่าเจ้าของใจบ่ใหญ่
ส่วนมากนี่เฮาไปเดินสายไปจั่งซี้ก็คือไปกับแฟนตลอดแม่นบ่คะ
จ้ะ ไปทำบุญทางใดก็ไป มื้อไหนนะ มื้อวันเสาร์ มื้อวันเสาร์นั่นไปวัดป่าดงหนองตาล ก็ไปทำบุญที่หั่น
ค่ะ
แต่ก็บ่มีอาการอิหยังเกิดขึ้น
ดงหนองตาลพุ้นน่ะ อุดรแม่นบ่คะอ๋อ
จ้ะ ไปอยู่ก็ไปกราบเพิ่นอยู่ กราบเพิ่นมาก็ มันก็เลขลาววันจันทร์ก็มาออกเนาะ
ค่ะ
ลาววันจันทร์ก็มาออก หรือแม่นออกมื้อวันพุธ ไปวันอังคาร เออ ไปวันอังคาร
ค่ะ
ไปวัดป่าดงหนองตาลวันอังคารก็ไปขอเพิ่น แต่ก็บ่มีอาการอิหยังเกิดขึ้น คือจั่งมานี่
จ้ะ อยู่นี่เพิ่นแฮงติค่ะ
จ้ะ
แฮงหลาย กันบ่อยู่
สายเดียวกันนะคะ
ค่ะ
น่าจะเป็นสายอันปู่องค์ดำเนาะ
จ้ะ ปู่ดำแสนสิริจันทรา
จ้ะ เพราะว่าเคยมีอันเด็กน้อยบอกอยู่ว่าอันไปรับเอาขันอยู่อันทางอุบลราชธานีเด้อ ก็เฮาก็คิดพ้อตั้งแต่ปู่ดำเนาะ
จ้ะ ปู่ดำ อุบลก็มีแต่ปู่ดำนี่แหละค่ะ
จ้ะ แต่ก็บ่เคยได้ไปรับ
ปู่ดำ ปู่อือลือ
จ้ะ แต่ว่าปู่อือลือกับย่าแก้วนี่ฝันเห็นเป็นตัวจะเฮ็ดนี่แหละมาหา
บ่
จ้ะ
มาหา
ย่าแก้วสิมานำเอาเลย เพิ่นสิใส่ชุดไทยมางามงาม
บ่
ไปแม่ลูก ไปกราบพ่อแหน่ พ่อให้ไปกราบ ไปขอเอา ขอเอา ลูกอยากได้หยังก็ไปขอเอา เพิ่นบอกนะ
ค่ะ
ก็ไปรอบแรกก็ได้ ถืกอีหลีค่ะ
ค่ะ
ถืกเลขลาว 05 ให้นะรอบแรก ไปหาปู่ กลับมาไปไหว้เพิ่นกลับมาก็มาซื้อเลขลาว 05 ก็ได้ 10 บาท
ค่ะ
ใจบ่ใหญ่
ใจบ่ใหญ่เนาะ
จ้ะ
เอาใหม่
ไปอีกรอบสอง เพิ่นให้ 303 กับ 04
ค่ะ
บัดนี้ 03 งวดที่เฮาไปบ่ออกเด้ มาออกงวดถัดมาคือ 903 แล้วก็มา 30 แล้วก็มา 03 อยู่พร้อมกันนั่น ปีนี้ 30 ที่ปู่ให้มาคือมันออกอยู่ตลอด
ออกอยู่ตลอด
จ้ะ ไปอีกรอบที่สาม บางหันเนาะ ไปหาปู่อือลือเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็ให้มา 05 แล้วก็ 52
ค่ะ
ก็มาออกเลขฮานอยพิเศษ 452 กับ 50 ล่าง
จ้ะ
คือเฮาก็ตั้งตัวซื้อบ่ทัน เพราะว่ามันแบบเพิ่นลงมากะชั้นชิดก็ใกล้เลขสิออกแล้วจังซี้นะจ๊ะ
จ้ะ
เฮาไปถึงปู่อือลือก็ 5 โมงแล้วเนาะ เที่ยสิได้ไหว้เพิ่นน่ะ ปู่ลงเที่ยเพิ่นสิออกจังซี้น่ะ
จ้ะ
มันก็อีกบ่ถึง 10 นาที เลขฮานอยก็ออกเลย เปิดเบิ่ง
ก็เลยซื้อบ่ทันเนาะ
จ้ะ เลยซื้อบ่ทัน หลังจากนั้นมา 5005 เนี่ยออกประจำเลย ตลอด
แต่ว่ารอบนี้คือว่ามาอยู่สำนักปู่ใหญ่นี่ก็คือ รัฐบาลไทยเนาะ
จ้ะ
รัฐบาลไทย ซึ่งว่าตัวเลขก็ตรงกันกับพระอาจารย์ โอ้ย กับอันอาจารย์นอตตี้
จ้ะ
จ้ะ เป็น 080
จ้ะ เลขเจ้าของบวกได้ก็ 008
ค่ะ
วังหันมันก็ท่ม มันก็ตรงกันกับเพิ่นก็คือ 46
ค่ะ
วังหัน 4246
แต่รอบนี้ รอบนี้มั่นใจ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เห็นแต่อยู่ในคลิป
แม่นบ่
ติดตามอยู่ว่าเท่า
จ้า อันขอบคุณหลายๆ ค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็มั่นใจ 08 เนาะ
จ้า
จ้า
มั่นใจ 08 80 แต่ว่าสิซื้อได้บ่
มั่นใจ
ย้านแต่มันอั้นก่อนนั่นล่ะ
อุ้ย
มันดังแล้ว
มันหมดแล้วเด้ มันเต็มแล้วเด้
หม่องดังแต่หม่องดังแล้วเนาะ หม่องบ่ดังก็สิมีอยู่หั่นล่ะ
เต็มหมดแล้วเด้เดี๋ยวนี้ แถวนี้บ่ได้แล้วเด้ นั่นเห็นบ่ ผู้เพิ่นได้รางวัลใหญ่
เสื้อแดงนั่นบ่
บ่ เสื้อดำ
เสื้อสูงๆ น่ะ
สูงๆ น่ะ ได้รางวัลใหญ่ เพิ่นก็มากราบมาไหว้
จ้ะ
มาได้ปุ๊บเพิ่นก็มา
ครั้งแรกแล้วนี่ก็ได้ไปวัดนั่นก็บ่ได้เฮ็ดเลยมานี่
วัดใดจ้ะ
วัดอัน
วัดป่า
ป่า
โอ้
วัดป่า
ธรรม อันวัดป่าอีหยังก็ละ อรุณธรรม
เออ วัดป่าอรุณธรรม เพิ่นนัดวันที่ 23 พุ้น บัดนี้ก็บ่ได้เฮ็ด ยังว่ายายมาเห็นกันอยู่นี่เลยว่าดวงของเราเนาะ เพิ่นสิไปกราบไปไหว้ไปลาเรา เพิ่นหลวงปู่ซื่อเพิ่น
กำลังว่าสิไปกราบเพิ่น ว่าสิกราบเพิ่นเด้อ คือสิบ่ได้ คราวหน้าจั่งสิมาใหม่จั่งซี้นะ
ค่ะ
พอไปกราบเพิ่นแล้ว เพิ่นก็พากัน เอามานำกันติว่าซั่น ไปก็ไปกราบเพิ่นก็
ค่ะ
พากันไปเลยกับกลุ่มแรกนะ
ค่ะ
ก็เลยได้เข้ากราบเพิ่น บ่กราบเพิ่นมาหาปู่
เห็นเจ้าอยู่
ทั้งอธิษฐานจิตให้กับเพิ่นนำหั้นนะ
ยายนี่เจ้ามาเขา มันมีความรู้สึกจังได๋ว่าแต่ว่ามาเห็นอันเจ้าอยู่นี่
เอา บ่ได้มานำกันบ่เนี่ย
บ่
เอ้า
มาเห็นกันซื่อ
ว่าแม่นมานำกันติเดี๋ยวนี้
ๆ มาเห็นกัน
บ่ เห็นกันอยู่วัดป่าอรุณไพรเพิ่น
โอ้
วัดป่าอรุณธรรมเห็นอยู่พุ่น
ฮะ
สวัสดีค่ะเจ๊ตา
ค่ะ เอฟซีเพิ่นรู้จักเฮาอยู่ตัวนี้
อ้าว บ่ฮู้จั่งใด ติดตามมาได้ 2 ปีแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
ลืมคักลืมแน่ มันขากล้องนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะพี่มนต์
สวัสดีค่ะ
พี่มนต์ก็ไปพ้อกันอยู่ดอนปู่ตาตะกี้เด้
โอ้